ฝึกอบรมผู้บังคับหรือว่าปล่อยอากาศยานซึ่งบ่มีนักบินนะคะ หรือว่าเขาเอิ้นว่าโดรนนั่นเองนะคะ โดยทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบึงกาฬ เพิ่นเปิดรับสมัครแล้วค่ะ ตอนนี้ฝึกอบรมในหลักสูตรที่บอกไป อบรมฟรีนะคะ บ่มีค่าใช้จ่าย จำนวน 20 ที่นั่งเท่านั้นค่ะ ผู้สนใจนะคะที่ต้องการสมัครนะคะ ฝึกอบรมผู้บังคับหรือว่าปล่อยอากาศยานซึ่งบ่มีนักบิน หรือเอิ้นว่าโดรนเพื่อการเกษตรนั่นเอง คุณสมบัติต้องอายุ 18 ปีถึง 59 ปี เป็นแรงงานนอกระบบหรือว่าแรงงานผู้ให้บริการภาคการเกษตร สามารถเข้าอบรมตามวันและเวลาที่กำหนดได้นะคะ ตรงนี้เป็นคุณสมบัติ ซึ่งการฝึกอบรมเทื่อนี้ฟรี บ่มีค่าใช้จ่าย จำนวน 3 มื้อ สามารถสมัครได้ค่ะ ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปจนฮอด 10 มกราคม จำนวน 20 คนเท่านั้นนะคะ เพิ่นจำกัด 20 คน กำหนดการฝึกก็ตั้งแต่ 15 จนฮอด 17 มกราคม 2568 ฝึกนะคะที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบึงกาฬ ผู้ที่สนใจอยากสมัครโดยตัวเจ้าของเอง วอล์กอินไปเลยค่ะ ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบึงกาฬในวันและเวลาราชการ ก็ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งนะคะ จนฮอด 4 โมงครึ่ง หรือทางออนไลน์นี่บนหน้าจอตอนนี้นะคะ QR code สแกนไว้ได้เลย หรือว่าสิถ่ายรูปก็ได้เช่นเดียวกัน หรือคันอยากเบิ่งข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามเพิ่มเติม เบิ่งบ่ทัน ถ่ายรูปบ่ทัน ไปที่แฟนเพจ Facebook ค่ะ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบึงกาฬ หรือโทรสอบถามที่เบอร์ 042-492-540 ต่อ 1 อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ การขับโดรนเพื่อการเกษตรเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ครับ